สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้พัดจะมาทอดปลาส้มนะคะ ปลาส้มพัดเคยทำไว้แล้วคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้คือพัดเอาแช่ช่องช่องแข็งไว้นะคะ พอเวลาหิวเราก็เอาออกมาละลายน้ำแข็งแล้วก็จะทอดค่ะ ทอดแบบไม่ติดกระทะนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยจ้ะ อันนี้ก็คือมีแป้งนะคะ แล้วก็มีพริกทอดแล้วก็หอมแขกนะคะ อันนี้คือจานของเราที่เตรียมไว้แล้ว เรามาลงมือทอดกันเลยจ้า นี่ค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ รอให้เขาร้อนแล้วก็ใส่ตัวปลานะคะ นี่ค่ะคือพัดชุบแป้งไว้แล้วนะคะเราจะเอามามาทอดกันนะคะ นี่ค่ะพี่พอเขาร้อนแล้วเราก็ค่อยๆหย่อนปลาลงไปนะคะ สลัดแป้งเขาออกก่อนนะคะ สลัดสลัดสลัดแบบนี้ แล้วก็เอาลงไปทอดเลยค่ะ แล้วก็ผ่อนไฟลงนะคะ เอาเอาไฟกลางนะคะพี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับเขานะคะ นี่ค่ะจากนั้นเราก็มากลับเขานะคะ อืม เหลืองแล้ว ไม่ติดกระทะนะคะพี่พี่นี่จ้าพี่พี่จ๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตักเขาใส่จานเลยค่ะ นี่ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาโรยเขาด้วยหอมแขกค่ะ นี่เลย อันนี้ผัดกินเองมือก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ชอบหอมเยอะๆ ปกติเขาจะใช้หอมทอดกันนะคะ แต่พัดชอบแบบหอมสดค่ะ แล้วก็มีพริก ทอดนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ